ใหม่ Yamaha Grand Filano Hybrid Connected ฟีเจอร์อัปเกรดใหม่ ทันสมัย โมเดิร์นไปอีกขั้น ความพรีเมียมใหม่ Connect ให้ชีวิตมีคลาส Yamaha Grand Filano ใหม่
จะออกที่ศูนย์หรือบริการทำสัญญาถึงบ้านก็ได้ ไม่ต้องดาวน์โปรช่วยผ่อนไม่ค้ำรับประกันครบถ้วน ห้า ปีหรือ ห้าหมื่น กิโลเมตร จัดกับทางร้านหรือไฟแนนซ์ก็ได้ศูนย์บริการพร้อมช่างทุกสาขา สะดวกสบาย สิบหก สาขาทั่วเพชรบูรณ์ สอบถามเพิ่มเติม ศูนย์ ห้า หก เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด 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 หน่วยงานกระทรวงแรงงานในจังหวัดเพชรบูรณ์จัดนิทรรศการแสดงภายในงานมะขามหวานนครบาลเพชรบูรณ์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อให้ประชาชนที่เข้าร่วมกิจกรรมได้รับความสุขและประโยชน์ตามภารกิจของกระทรวงแรงงาน นางสาวสุกัญญาองค์วิเศษไพบูลย์แรงงานจังหวัดเพชรบูรณ์กล่าวว่าหน่วยงานกระทรวงแรงงานในจังหวัดเพชรบูรณ์ได้จัดนิทรรศการเพื่อจัดแสดงภายในงานมะขามหวานนครบาลเพชรบูรณ์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมถึง สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก บริเวณหน้าศาลากลางอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ โดยหน่วยงานกระทรวงแรงงานในจังหวัดเพชรบูรณ์ประกอบด้วยสำนักงานแรงงานจังหวัดเพชรบูรณ์สำนักงานจัดหางานจังหวัดเพชรบูรณ์สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดเพชรบูรณ์สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานเพชรบูรณ์และสำนักงานประกันสังคมจังหวัดเพชรบูรณ์ได้มีการนำบริการต่างๆมากมายมอบให้แก่ประชาชนที่เข้าร่วมกิจกรรมภายในงานให้คำปรึกษาและมอบความรู้ข่าวสารในด้านแรงงานมอบสื่อประชาสัมพันธ์สิทธิประโยชน์ด้านแรงงาน นอกจากนี้ยังมีการจัดกิจกรรมเล่นเกมรับของรางวัลโดยมีการถามตอบเชิงความรู้เกี่ยวกับนิทรรศการของกระทรวงแรงงานทั้งนี้เพื่อให้ประชาชนที่เข้าร่วมกิจกรรมได้รับความสุขและประโยชน์ตามภารกิจของกระทรวงแรงงานอย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผลแรงงานจังหวัดเพชรบูรณ์กล่าวต่อว่าในการจัดนิทรรศการดังกล่าวจึงอยากขอเชิญชวนประชาชนชาวจังหวัดเพชรบูรณ์และนักท่องเที่ยวเข้ามาเยี่ยมชมบูธนิทรรศการของหน่วยงานกระทรวงแรงงานในจังหวัดเพชรบูรณ์โดยงานจะจัดตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิการะหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมถึง สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดเพชรบูรณ์